พลังแห่งการคิดบวก เกิดขึ้นกับฉันตลอดเวลา การคิดบวก ทำให้ฉัน มีความสุขเสมอ ฉันเป็นคนคิดบวกอยู่ตลอดเวลา การคิดบวก นำพาซึ่งความสุข ความสำเร็จ มาสู่ตัวฉัน การคิดบวก ทำให้ฉัน อารมณ์ดี การคิดบวก ทำให้ฉัน มองโลกในแง่ดีเสมอ การคิดบวก ก่อให้เกิดความรัก ความเมตตา การคิดบวก ทำให้ฉัน มีสุขภาพกาย และใจดีเยี่ยม ฉันเปิดกว้าง รับพลังการคิดบวกอยู่เสมอ พลังแห่งการคิดบวก เกิดขึ้นกับฉันตลอดเวลา การคิดบวก ทำให้ฉัน มีความสุขเสมอ ฉันเป็นคนคิดบวกอยู่ตลอดเวลา การคิดบวก นำพาซึ่งความสุข ความสำเร็จ มาสู่ตัวฉัน การคิดบวก ทำให้ฉัน อารมณ์ดี การคิดบวก ทำให้ฉัน มองโลกในแง่ดีเสมอ การคิดบวก ก่อให้เกิดความรัก ความเมตตา การคิดบวก ทำให้ฉัน มีสุขภาพกาย และใจดีเยี่ยม ฉันเปิดกว้าง รับพลังการคิดบวกอยู่เสมอ พลังแห่งการคิดบวก เกิดขึ้นกับฉันตลอดเวลา การคิดบวก ทำให้ฉัน มีความสุขเสมอ ฉันเป็นคนคิดบวกอยู่ตลอดเวลา การคิดบวก นำพาซึ่งความสุข ความสำเร็จ มาสู่ตัวฉัน การคิดบวก ทำให้ฉัน อารมณ์ดี การคิดบวก ทำให้ฉัน มองโลกในแง่ดีเสมอ การคิดบวก ก่อให้เกิดความรัก ความเมตตา การคิดบวก ทำให้ฉัน มีสุขภาพกาย และใจดีเยี่ยม ฉันเปิดกว้าง รับพลังการคิดบวกอยู่เสมอ พลังแห่งการคิดบวก เกิดขึ้นกับฉันตลอดเวลา การคิดบวก ทำให้ฉัน มีความสุขเสมอ ฉันเป็นคนคิดบวกอยู่ตลอดเวลา การคิดบวก นำพาซึ่งความสุข ความสำเร็จ มาสู่ตัวฉัน การคิดบวก ทำให้ฉัน อารมณ์ดี การคิดบวก ทำให้ฉัน มองโลกในแง่ดีเสมอ การคิดบวก ก่อให้เกิดความรัก ความเมตตา การคิดบวก ทำให้ฉัน มีสุขภาพกาย และใจดีเยี่ยม ฉันเปิดกว้าง รับพลังการคิดบวกอยู่เสมอ พลังแห่งการคิดบวก เกิดขึ้นกับฉันตลอดเวลา การคิดบวก ทำให้ฉัน มีความสุขเสมอ ฉันเป็นคนคิดบวกอยู่ตลอดเวลา การคิดบวก นำพาซึ่งความสุข ความสำเร็จ มาสู่ตัวฉัน การคิดบวก ทำให้ฉัน อารมณ์ดี การคิดบวก ทำให้ฉัน มองโลกในแง่ดีเสมอ การคิดบวก ก่อให้เกิดความรัก ความเมตตา การคิดบวก ทำให้ฉัน มีสุขภาพกาย และใจดีเยี่ยม ฉันเปิดกว้าง รับพลังการคิดบวกอยู่เสมอ พลังแห่งการคิดบวก เกิดขึ้นกับฉันตลอดเวลา การคิดบวก ทำให้ฉัน มีความสุขเสมอ ฉันเป็นคนคิดบวกอยู่ตลอดเวลา การคิดบวก นำพาซึ่งความสุข ความสำเร็จ มาสู่ตัวฉัน การคิดบวก ทำให้ฉัน อารมณ์ดี การคิดบวก ทำให้ฉัน มองโลกในแง่ดีเสมอ การคิดบวก ก่อให้เกิดความรัก ความเมตตา การคิดบวก ทำให้ฉัน มีสุขภาพกาย และใจดีเยี่ยม ฉันเปิดกว้าง รับพลังการคิดบวกอยู่เสมอ พลังแห่งการคิดบวก เกิดขึ้นกับฉันตลอดเวลา การคิดบวก ทำให้ฉัน มีความสุขเสมอ ฉันเป็นคนคิดบวกอยู่ตลอดเวลา การคิดบวก นำพาซึ่งความสุข ความสำเร็จ มาสู่ตัวฉัน การคิดบวก ทำให้ฉัน อารมณ์ดี การคิดบวก ทำให้ฉัน มองโลกในแง่ดีเสมอ การคิดบวก ก่อให้เกิดความรัก ความเมตตา การคิดบวก ทำให้ฉัน มีสุขภาพกาย และใจดีเยี่ยม ฉันเปิดกว้าง รับพลังการคิดบวกอยู่เสมอ พลังแห่งการคิดบวก เกิดขึ้นกับฉันตลอดเวลา การคิดบวก ทำให้ฉัน มีความสุขเสมอ ฉันเป็นคนคิดบวกอยู่ตลอดเวลา การคิดบวก นำพาซึ่งความสุข ความสำเร็จ มาสู่ตัวฉัน การคิดบวกทำให้ฉันอารมณ์ดี การคิดบวกทำให้ฉันมองโลกในแง่ดีเสมอ การคิดบวกก่อให้เกิดความรัก ความเมตตา การคิดบวกทำให้ฉันมีสุขภาพกายและใจดีเยี่ยม ฉันเปิดกว้างรับพลังการคิดบวกอยู่เสมอ พลังแห่งการคิดบวกเกิดขึ้นกับฉันตลอดเวลา การคิดบวกทำให้ฉันมีความสุขเสมอ ฉันเป็นคนคิดบวกอยู่ตลอดเวลา การคิดบวกนำพาซึ่งความสุข ความสำเร็จมาสู่ตัวฉัน การคิดบวกทำให้ฉันอารมณ์ดี การคิดบวกทำให้ฉันมองโลกในแง่ดีเสมอ การคิดบวกก่อให้เกิดความรัก ความเมตตา การคิดบวกทำให้ฉันมีสุขภาพกายและใจดีเยี่ยม ฉันเปิดกว้างรับพลังการคิดบวกอยู่เสมอ